Me up, cuz I'm on a mission and I won't quit now. In a world Now, I'm not running for the front when they're all running for the door and i won't sit down won't back out you can't ever shut me up cause i'm on a mission and i won't quit now in a while for the followers, i'll be a สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอภิรดีชินศรีเป็นผู้ปกครองของนางสาวอนธิดาใจนัสศักดิ์ดิฉันส่งน้องเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จนตอนนี้น้องก็ม .6 แล้วระบบการเรียนการสอนของเรียนสอนดีมากค่ะมีการคิดถึงอนาคตของเด็กปรับการเรียนการสอนให้ทันสมัยมีการติวนังสือก่อนที่จะทําการสอบเพื่อให้เด็กได้คะแนนดีรวมถึง มีการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษประจำสัปดาห์เพื่อให้เด็กได้ทบทวนคำศัพท์และให้นักเรียนทำตารางกิจวัตรประจำวันเพื่อฝึกฝนตัวเองให้มีระเบียบว,วินัยในการใช้ชีวิตและการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อให้เด็กได้ฝึกฝนการออมเงินอีกด้วยและส่วนของครูประจำชั้นก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นม .1 จนถึงชั้นม .6 คุณครูจะคอยโทรบ,บอกเกี่ยวกับน้องและเกี่ยวกับโรงเรียนตลอดสุดท้ายนี้คุณ คุณแม่รู้สึกทับใจที่ได้ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษาในย่อออบคุณคะสวัสดีค่ะดิฉันเป็นผู้ปกครองของนางสาวมณัสนัสนจิตประสคงดิฉันได้ส่งนักเรียนเรียนตั้งแต่มาหนึ่ตอนนี้อยู่โมหกแล้วค่ะระบกรใใบการเรียนการสอนทางโรงเรียนสอนเป็นระบบสอนให้มีมารยาทมีวินัยต่ตอตนเองทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมให้นักเรียนทำเรื่องกับครูและผู้ปกครอง ทางโรงเรียนมีรถรับส่งตามที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ทางโรงเรียนและครูประจำชั้นได้ติดต่อกับผู้ปกครองผ่านทางไลน์เป็นประจำดิฉันจึงได้พาน,นักเรียนมาเรียนโรงเรียนเตรียมในอศึกษาค่ะ ดิฉันนางสาววรวรรณใายกระทกเป็นผู้ปกครองของนางสาววรวรรณแสงผ่องนะคะดิฉันส่งน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมศึกษาในอามนะคะตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่6และปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายนะคะที่น้องจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ในด้านความประทับใจนะคะที่มีต่อโรงเรียนเตรียมศึกษาในอามก็คือทางโรงเรียนนะคะได้มีการอบรมสั่งสอน เด็กให้มีความรับผิดช,ชอบต่อตนเองนะคะและต่อผู้อื่นแล้วก็ในด้านการศึกษานะคะก็ได้มีการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องได้มีการใส่ใจในด้านผลการเรียนของเด็กนะคะแล้วก็ได้มีการวางแผนอนาคตของเด็กอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของครูที่ปรึกษาก็มีความประทับใจครูที่ปรึกษาก็คือมีการเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนนะคะในทุกๆเทอมแล้วก็มีการติดต่อกับผู้ปกครองทงั้งทางไลน์แล้วก็ในการโทรแจ้งพฤติกรรมของเด็กมีระยะเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ผู้ปกออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็ยังมีความเป็นกันเองกับผู้ปกครองทุกครั้งไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายนี้นะคะก็ก็ต้องขอขอบคุณทั้งทางโรงเรียนเตรียมศึกษาในอามแล้วก็คุณครูที่ปรึกษานะคะที่ได้อุปรมสั่งสอนเด็กตั้งแต่เล็กจนโตให้ให้มีความรู้ความสามารถค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลาละนากนมลวณิชลัดนะคะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ค่ะก็ตั้งแต่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้นะคะรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อพี่พี่น้องๆแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนเฟรนลี่และใจดีทุกคนเลยค่ะรวมถึงคุณครูด้วยค่ะคอยให้คาปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยแล้วก็ในเรื่องการเรียนการสอนนะคะหนูรู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นระบบการสอบร้อยข้อค่ะคุณครูก็จะมีการสอนแบบติวข้อสอบไปในตัวตั้งแต่ต้นเทอมเลยค่ะทําให้จาเนื้อหาได้มากขึ้นรวมถึงสอบได้คะแนนมากขึ้นนะะ้นดค่ะ ส่วนตัวหนูเองนะคะจบจากโรงเรียนเตรียมศึกษาในอามแล้วก็จะไปต่อที่มหาวาลัยราชพัฏลำไพพันีค่ะคณะครุศาสตร์สาขาเอกประฐมวัยค่ะเพราะว่ามีการรักในการสอนค่ะแล้วก็หนูเป็นคนที่ชอบทำสื่อมากหนูคิดว่าจะสามารถนำสื่อนี้ไปสอนเด็กๆได้เยอะเลยค่ะผมนี่ค่ะสวัสดีครับผมชื่อนายพชรพลแสงสวัสดิ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6อยู่โรงเรียนเตรียมศึกษาในอาม ส่วนเรื่องการเรียนการสอนที่โร่งเรียนนะครับทาให้ผมเข้าใจในบทเรียนได้มากขึ้นในเรื่องที่ผมไม่เข้าใจคุณครูสามารถอธิบายได้การเรียนการสอนที่นี่ดีมากคุณครูแต่ละคนเขาตั้งใจในตั้งใจที่จะอธิบายในเรื่องที่เรียนไม่เข้าใจได้ผมจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภาัฏลำไพพณีเรียนคณะเทคโนโลยีการเกษตรสาขาเทคโนโลยีการเกษตร เหตุผลที่เลือกเรียนคณะนี้เพราะว่าที่บ้านผมมีสวนเลยจะเรียนสาขานี้เพื่อน,นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาสวนที่บ้านให้ดีกว่าเดิมและง่ายต่อการดูแลเช่นนำเทคโนโลยีบางอย่างมาใช้ในสวนเพื่อลดเวลาในการทำงานขอบคุณครับ าเซียแท้จริงนะคะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ค่ะปีนี Darwin, ้นะคะก็เป็นปีสุดท้ายที yeah. ่ได้ศึกษาอยู่โรงเรียนนี้นะคะแรกๆที่เข้ามานะคะก็รู้สึกว่าปรับตัวยากเรียนยากแล้วก็เข้าหาเพื่อนยากค่ะหลังๆมาที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็รู้สึกว่าเรียนง่ายขึ้นเข้าหาเพื่อนง่ายขึ้นค่ะแล้วก็เทอมนี้นะคะที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสอบร้อยข้อนะคะก็รู้สึกว่าสอบง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าคุณครูนะคะมี การติวตั้งแต่เปิดเทิมเลยค่ะทำให้พวกมูลค้าได้มีโอกาสได้พะแนนสูงกว่าเดิมค่ะ I'm so grateful for all the teachers that have given me opportunity to have a better grades Thank you